สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น ฟีฟาย แต่งตัวเป็นบอทใน CVC กันนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาดูกันเลย นี่เราก็รอเพื่อนไปยิงนะ <laughs> มาดูจะเป็นยังไง ไอ้พวกนี้ก็โง่นะ มันก็หลงเชื่อโง่ โง่เกินไง มาดูความโง่ของทีมผมนะครับ ดูไง โดนยิงไปครึ่งหลอดละ โง่จัด โคตรโง่ โอ้โห โคตรโง่ทีมอะ แค่นี้เอาไม่ลงหรอกโง่เกินทีม เป็นไง เป็นไง แคนดีเอ็มทอย จำชื่อแคนไว้ด้วย เป็นไงล่ะครับ โคตรโง่ โอ้โห โอ้โห มาชกเลยทีเดียว แล้วเราค่อยเอาจริงตอนท้ายนะ ย่อยยับ โอ้โห โคตรกระจอก ไม่ซื้อนะ เราจะไม่ซื้อปืนนะ ให้เนียนที่สุด เราทำให้เนียนที่สุดนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะออกไปเล่นสักหน่อยดีกว่า ไปเล่นให้เหมือนบอท แบบเล่นแบบให้เหมือนบอทเลย มาดูกัน ไป เดินแบบให้เหมือนบอทเลยนะ <laughs> เป็นไง โคตรเท่ โคตรเหมือนบอท เป็นไง โอ้โห ยิงหัวด้วย เป็นไงล่ะ ไม่มีใครว่าอะไรเลยคนเดียว สักคนเดียว ถ้าเกิดเรากดเนี่ย คนจะรู้ว่าเราแกล้ง แบบเหมือนกับไม่ได้ออกอะไรแบบเนี้ย ให้คิดว่าเราออกแล้วเป็นบอทเล่นแทนนะ โอ้แรงแค่แรงโก ปะโถ อย่างชอบเลย เอา นี่ เป็นไง สเต็ป โอ้โห ดาวด้วยเป็นไงล่ะ ดีเซิร์ตนะเนี่ย โคตรโหด ไงล่ะ โอ้โห ชนะได้ไงวะเนี่ย งงเลย งงเลย เดี๋ยวก็พวกนี้ก็โง่ตายกันหมดเลย ไป เราจะไม่เอาจริงนะ คือแต่งตัวเป็นบอททั้งเกมเลยดีกว่า โถทีม บอทนี่มันเดินยังไงวะเดินไม่เป็น พอดีไม่เคยเป็นบอทไง ไป ผมว่าผมดาวคนแรกแน่ ไอวอลก็ไม่มี มาดูมาดู เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ นี่นะมันรอดักผมอยู่นะ โอ้โห โคตรเหมือนบอท โคตรเหมือนบอทเลย มาดูว่าเพื่อนจะช่วยผมบอกนะ มาดูว่าเพื่อนจะช่วยผมบอกนะ โอ้โห แพ้นะครับผม กาจอก นึกว่าทีมจะเก่งกว่านี้ไง ที่ไหนได้แค่ไก่ตัวนึง เอาใหม่ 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 นี่ไม่มีใครว่าเลยสักคนเดียว โอ้โห ทีม นี่ ยิง ยิง ยิงและ เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่เพื่อนยิงผมละ เพื่อนบอก โอ้โห ไอ้โง่นี่มันแต่งตัวเป็นบอทยังจะมาเล่นอีกเล่นทำไมวะ ฝีมือก็ไก่ไม่ได้เรื่องมันยังจะมาเล่นอีก อะไรพวกนี้ มาดูกันเลย นี่นะ โอ้โห ล้มอีกแล้ว กาจอกสุดๆ บอทมันเดินมันคานเปล่าวะ โอ้โห โคตรโง่ โง่จัด โง่จัดปัดบอก ขนาดปลัดลาออกยังบอกว่าโหดจัด โง่จัดไม่ใช่โหดจัด โอ้โคตรโง่ ได้เวลาจริงละ คือไม่อยากเจาะจริงไง เดี๋ยวไก่ร้อง บอกว่าเฮ้ยนี่โปรนี่โปร มา เราเจาะจริงละ ถ้าเกิดเพื่อนแพ้คือผมจะเอาจริงเลยแล้วกัน อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันทะลุไอ้วอลได้ไงอ่ะ เฮ้ย โป๊เปล่าวะ ทะลุไอ้วอลเฉยงงเลย อุ้ย เพื่อนอย่างเอา โห เพื่อนโคตรเอาอะ นี่ ตุ๋ย ตุ๋ย โอ้โห เล่นโคตรโง่ ขี้ตุ๋ยจัด โอ้โห ไม่ไหวว่ะทีม โคตรขี้ตุ๋ย ผมยังไม่เอาจริงนะ รอให้ทีมมันได้3ตัวก่อน แล้วค่อยเอาจริงหลัง ไป ได้เวลาโชว์เป็นบอทต่อ โห ทีม บอทต้องเดินสายนี้ใช่ไหม เฮ้ ไปไป โอ้โหโคตรเหมือนบอท โอ้โหดาวอีกแล้ว อุ้ยเพื่อนดาวเพื่อนดาวอุ้ยตายเลย โอ้โห อย่างเอา โอ้โห โง่ไงโง่มานั่งคุยโชว์บ้าหรือเปล่าโง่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  โคตรโง่เลย โอ้ ชุบเพื่อนด้วย กระจอกจัด ถ้าตานี้ผมแพ้ผมจะเอาจริงแล้ว ผมจะยังไม่เอาจริงนะ โอ้โหยังโหด แต่ก็โง่เหมือนไก่ มาดูความโง่ของไก่ของนี้กัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไปเล่นไปทีมโหดจังวะ โง่อยู่ดี โคตรโง่ โง่เกิน โอ้โหดูนี่ เล่นดัก โอ้โห1-1ว่ะ โอ้โหวงบีบแล้ววงบีบแล้ว โอ้โห ดูทรงผมจะได้ไม่ได้เอาจริงละ ตอนนี้โชโก้ละเพราะว่าไงก็ชนะอยู่ดี เพราะว่าทีมมันกระโหลกไง เอาแค่ดีเซลก็พอแล้วนะ กลับไปบอ เอ้ยหมวกเลยไปไม่ต้องซื้อดีกว่าหมวกไม่จำเป็นมันไม่มีปัญญายิงหัวมันโง่ไม่มีปัญญายิงหัว มาเพื่อนเราจะจริงแล้ว ดีเซลก็พอปืนอื่นก็โง่ไม่ต้องใช้หรอก มาดูครับมาดูครับ มันก็แค่ไก่ตัวหนึ่งนะ จัดโง่จัด โดนยิงหัว เป็นไงล่ะครับหัวแตก บอกเลยโคตรโหด หัวแตกไปโคตรโง่ บอกเลยว่าโคตรโง่ อุ้ยนี่ อันนี้นักแข่งนี่ว่ะ เป็นไงโคตรโง่เก็บ3ครับเก็บ3ฮิวยาวก่อนไปนึง เก็บ3ครับเก็บ3เป็นไงล่ะโคตรโหดไม่ได้ยิงไก่นะนักแข่งเผลอๆเป็นนักแข่งด้วยเนี่ย แต่พอดีทีมันโง่ไปหน่อยไง มาดูครับมาดูครับ โอ้ใครมันลาดวะโง่อะ ลาดเฉยงงเลยไอ้พวกไก่กาวเนี่ย โอ้โหโคตรโง่เป็นไงล่ะ มาดูกันว่าใครได้ MVP โถ โง่จัด โอ้โห ไม่ได้ MVP จริงเหรอวะ เออบ๊ายบาย